เล็งดีๆฮะเล็งดีๆ ไป เอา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 เฮ้ย โอ้ตาย <laughs> หมดแมวมึงเอ้ยเวรกรรม เอ้ย อะไรล่ะ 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 โอ้โห เกือบตายแล้วเมื่อกี้ เอ้ย อ้าว ตาย ไม่รอด <laughs> ข้างบน ข้างบน สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกลิ่นนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Ironsight นะผม ซึ่งเป็นเกมเอ่อ ลอกมาจาก Call of Duty แน่นอนนะ ก็คือเกมแนว Call of Duty ครับผม แต่ว่า เกมมันไวกว่า Call of Duty นะ ซึ่งบอกตรงๆนะว่าก็ ระบบปืนก็เหมือนเหมือนกันมากเลยฮะก็คือ ระบบ FPS ก็มันลอกจาก Call of Duty Special Force สองนั่นแหละนะผม ก็ใช่ไง แต่ถ้าเล่นเกมพวก Special Force สอง ปืนมันดิดเล็งไม่ตรงใช่ไหมล่ะ เออ แต่ถ้าปืนอะไรมันเสียเสียก็ต้องซ่อมอยู่ดีฮะ ต้องเสียตังค์ตลอด <laughs> ครับผม โอเค คร่าวๆประมาณนี้ครับผมนี่ ก็ loadout มีอะไรเยอะแยะครับผมนะ เดี๋ยวลองเป็นปืนนะผมนะ เอาปืนแบบนี้เนาะ อืม นี่เลย อ่า โอเค ใส่ scope ด้วยฮะ เพื่อจะได้เล่นง่ายขึ้นนะ โอเค use ไปแล้ว อือก็เกมลอก Call of Duty นั่นแหละ ถูกต้องแล้วนะ เกมสไตล์ Call of Duty ฮะ อันนี้ก็ใส่ได้ฮะ use ไปเลย มาสต็อกดิ เฮ้ย อะไรเนี่ย เปิดซิ ได้อะไร โอ้ ปืนอะไรครับเนี่ย อี เอ็ม พี อู้สุดยอด สุดยอด กด confirm ไป ไม่ต้อง ไม่ต้องเปิดยาวๆเดี๋ยว เดี๋ยวเงินจะหมดนะผม โอเคนะผม เดี๋ยวลองเอาปืนที่แบบไม่ใช้ นะผม เอาอันนี้แหละ แต่ว่าดูก่อนนะ ปืนทั้งหมดก็ น่าจะเป็นปืนพกนะผมว่า ปืนที่สองอ่านี่ไงปลดล็อกแล้วสุดยอดมากอะ เอาแบบนี้แหละโอเค ผมต้องใส่ก่อนนะ กด use ไปเลยอะโอเค นี่นี่ โอเคโอเค โอเค ประมาณนี้นะครับผม มา ใส่ ใส่อะไรต่อดีอ๋อนี้เนาะ โอเค เรามาเล่นเลยนะผมนะ มา เอาเป็นนี่ ลงแรงเนาะ team deathmatch นะครับผม มา จัดไปครับผม นะ นี่แหละเกมสไตล์ Call of Duty ฮะโห สุดยอดมากฮะ อ๋อแล้วเกมจะเริ่มแล้วฮะ นะมาทีมเดสแมทนะครับผมโอ้โหโหลดอย่างไวอะ โอเครอรอคนอื่นนะ รอคนอื่นกำลังโหลดครับผมโอ้โหเป็นไงโอ้โห เหมือน Call of Duty มากเลยอะก็ใช่ไงนะครับผม เหมือน Call of Duty ล้วนๆเลยอะ มามา ไปไปไป รอไอ้คนข้างหน้าไปก่อนนะ คว้างระเบิดไปแล้ว รอไว้รอไว้ หลบดีๆนะหลบดีๆ ระวังด้วยระวังด้วย นี่เป็นไงเป็นไงโอ้โหโคตรโคตรแจ๋วอุ้ยอุ้ยโอ้โหเวรกรรม เออเออข้างหลังข้างหลัง เออถอยก่อน เออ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 ตาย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  เอ๊เป็นไงเป็นไงโอ้โหโดนเล็งเป๊ะ ขวาด้วยขวาสัตว์ขวา เฮ้ย โอ้โหเป็นไงโอ้โหโคตรโหด โคตรแจ่มสุดยอดโอ้โห มามามาปืนปืนเลย ระเบิดเอ้ย ถนัดหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจ หลบไว้ก่อนนะหลบไว้ก่อนเฮ้ย เอ้ยสัตว์โดนตุย โอ้ยเวรกรรม ไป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  ไปเร็วไปเร็วเร็วเร็ว ระวังด้วยระวังด้วย ไม่มาวะไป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 เร็ว ไปนู่นไปนู่น ดูซ้ายขวาดีๆนะแม่ เล็งดีๆฮะเล็งดีๆ ไป เอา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 เฮ้ยโอ้ตาย <laughs> หมดแมวมึงเอ้ยเวรกรรม อะไรอะไรละอะไรละโอ้โหเป็นไงโอ้โหสุดยอด เล็งโดนเป๊ะเลยอะ เฮ้ย เฮ้ยถอยถอยถอยก่อนสัตว์ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเราไม่ไหวแล้วนะ เอ้าโหตาย เอ้ย เวละเวละ เวละเวละ หลังข้างหลังสัตว์เอ้เป็นไงโดนไปดิโดนไปดิ เฮ้ย เอ้โดนโดนโดนจะนิ่งไปไหนอะ โอ้โหโอ้ถอยเอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย อะไรของมึงอะอะไรของมึงโอ้โหเอามีคนยิงแล้ววะ ข้างหลังข้างหลังไอสัตว์เอ้ย มาดิมาดิมาดิมึงมาดิ มึงมาดิ ไม่มาใช่ไหม ลุยแม่งเลยแล้วกัน โอเคขอบคุณที่ช่วยขอ หลบซ่อนนะหลบซ่อนไว้ด้วย หลบดีๆหลบดีๆ เราต้องเล็งดีๆนะเวลาเล่นเกมนี้เอ้ย โอ้โหเป็นไงโอ้โดนเต็มๆอะโดนเต็มๆโอ้โหเกือบตายแล้วเมื่อกี้ เกมนี้สนุกมากเลยฮะเหมาะมากเลยฮะ มาครับเปิดนี่แหละ โดน โดนอยู่เมื่อกี้ โอ้โหโอ้โห เออโอ้กระสุนหมดเลยเมื่อกี้ขอโทษด้วย <laughs> เอ้ย อะไรล่ะอะไรล่ะอะไรล่ะโอ้โหเกือบตายแล้วเมื่อกี้เอ้ยอ้าวตายไม่รอด <laughs> ข้างบนข้างบน สู้ๆสู้ๆโอ้ตาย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  เอ้ยไอ้สัตว์ เอ้ย เสียบตาเสียบตา <laughs> เวรกรรม ระวังด้วยนะระวังด้วย ปองระเบิดไปแล้ว นี่โดนไปดิโดนไปดิ โดนเห็นอยู่นะเมื่อกี้ อุ้ย เออกระสุนหมดกระสุนหมดเวรกรรม เอ้า <laughs> โอ้โหดูที่หนึ่งเฉยเลยเฮ้ย เฮ้ย ถอยก่อนถอยก่อน อะไรอะไรล่ะฮะอะไรล่ะ อะไรล่ะโอ้โห double kill โอ้โหสุดยอด เฮ้ย เวรกรรม สนุกนะเกมนี้สนุกมากเลย ดูซ้ายดีๆด้วยเออเวรกรรม กวางระเบิดไปแล้วเฮ้ย โอ้โหเป็นไงระเบิดระเบิดระเบิดเวรกรรม โอ้โห เฮ้ยระวังด้วยระวังด้วยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเวรกรรม เฮ้ย เดี๋ยวข้างหน้าอยู่ เล็งมันไกลอะ ไปไป ลุยลุยแม่งเลย ลุยเลยกันลุยลุยเลย reload ไว้เอ้ย หลบไว้หลบไว้ เอ้ย อะไรวะ <laughs> เวรกรรม เฮ้ย reload โหลดกระสุน เลขเจ็ด เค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  ป้อมปืนไว้ฮะป้อมปืนไว้ เอ๊ะเป็นไง ควันระเบิดไปแล้ว หลบดีเนี่ยหลบดีๆโอ้ยข้างหลังข้างหลัง <laughs> เวรกรรม เวรกรรมจริงอะ เออ อ๋ออ๋อ กูจะใช้อุตส่าห์จะใช้โดรนนะเนี่ยเวรกรรม เฮ้ยโดน ขอบคุณมากเออข้างหลัง มาดิมาดิ เฮ้ย นี่เป็นไงเล็งโดนเป๊ะเล็งโดนเป๊ะเลยอะ มาเก็บ เอ เค แม่งเลยมาโหลดกระสุน โอ้โหโดนโดนโดนขโมยปืนยังไงก็โดน เอออย่าอย่าติดกันดิช่วยด้วยช่วยด้วย ระเบิดเออ ไปเร็วไปเร็วเร็วเร็ว มองซ้ายขวาดีๆไว้ โหลดกระสุนไว้เอ้ย หลบไว้ก่อนหลบไว้ก่อน ขวาระเบิดไปแล้ว เฮ้ย เห็นอยู่นะเห็นอยู่เห็นอยู่ เอาเอากระสุนหมด reload เร็วเอ้ย หลบไว้ก่อนหลบไว้ก่อนเออตาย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 แล้ว เอ้า ตาย <laughs> สนุกจัดเลยเกมนี้ โหลดกระสุนเอ้ย เอ้ยเอ้ย โอ้โห ตาย ตายเลยเมื่อกี้ <laughs> เครื่องบินเครื่องบิน โอ้ตาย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 ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเฮ้ย เอ้าตาย เฮ้ย อ่าเป็นไงโดนโดนไปดิเก๋าเหรอเออ นึกว่าศัตรู มองซ้ายขวาด้วยฮะ เอ้ย ตาย <laughs> ตายแล้วโธ่ โอ้ เวรกรรมจริงๆโอ้ ดูวะ โอ้โห ดูมันโหดขนาดนั้นวะ โอ้โห โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น <laughs> โอเค ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้แหละนะครับผม ก็ถือว่าสนุกนะเกมนี้ก็ถ้าอยากเล่นเกมนี้ก็สามารถหาดาวน์โหลดได้ที่ Steam ได้เลยครับผม สามารถเกมนี้ เกมนี้ก็สามารถเล่นฟรีได้เลยครับผมนะ นี่ครับผม โอ้ สุดยอดมาก Ironsight โอเค คลิปนี้ก็พอก่อนนะครับผม โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบาย